วัดบางบำหรุแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครหรือหลังเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ วันนี้ ก็ถือโอกาสพบปะกับFC ของ ผู้พันสัปเหร่อนะครับ วัดก็สัปปายะสวยงามนะครับ ท่านเจ้าอาวาสท่าน เอาใจ ใส่ดูแล ก็พอดีท่านจะเตรียมจัดงานด้วยนะครับ ท่านจะเตรียมจัดงาน บางสุข คุณเตรียมงาน ครับ เตรียม งานสงกรานต์นะครับ นี่คือกำหนดการนะครับ การท่านใด มีเวลาก็ มานะครับ นี่คือรูปเหมือนของ ท่านพระครู รัตนสูพลนะครับหลวงตาที่เคารพนับถือ ของเรา นี่ครับ เตรียมงานสงกรานต์นะครับไว้ต้อนรับพี่น้อง มาส่งพระส่งน้ำพระ ได้นะครับ พระอุโบสถนะครับ ว่าไงเสริม เสริม
ไม่ต้องถ่ายเขานะ
ถ่ายหน่อยสิ ถ่ายออกหน่อย
เอาได้เลย
ถ่ายออกหน่อย
เอาของออก
มีอะไรกินบ้างเสริมนี่
มี
โอ้ ไม่แบ่งให้ผู้พันสัปเหร่อบ้างเหรอ
<laughs>
โอ้ เอามาแบ่งให้กินหน่อยนะ เสริมนะ
ได้
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ของวัดนะ ดูแลวัดนะครับ สำหรับ FC ท่านใด ถ้ามีความประสงค์ล่ะครับ จะร่วมทำบุญก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญพุทธศาสนิกก็จะร่วมทำบุญเจ้าภาพนะครับ บูรณะซ่อมแซมกุฏินะครับ เป็นคือบูรณะ ทางวัดก็ยินดีนะครับ วันนี้พระคุณเจ้ากำลังจะเตรียมลงทำวัตรเช้านะครับ ตำรวจ ขออนุญาตครับ 2 นาทีครับ มีอะไรจะคุยกับผู้พันสัปเหร่อหน่อยไหม อันนี้เจ้าอาวาสนะครับ ท่านจะรีบไปลงทำวัตร กิจวัตรประจำวันของท่านนะครับ นี่คือสปายะด้านในนะครับ ด้านในนี่คือกุฏิของเจ้าอาวาสนะครับ วัดบางบำหรุ ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเป็นวัดก็จะมีเจ้าของเขาอย่างเงี้ย เจ้าของเขาก็จะเฝ้า นะครับเนี่ย พอเจ้าอาวาสเขาก็จะเฝ้า เนี่ย คือหน้าที่ของเขาเขาจะรู้ นี่คือหอสวดมนต์นะครับ หอสวดมนต์ หอสวดมนต์ หอสวดมนต์นะครับ ที่วัดที่ก็ท่านวัตถุมงคลก็มีนะครับยังมีพอเหลืออยู่นะครับ ของเก่าของแก่ที่ขึ้นมากับวัดนะครับ เพราะวัดนี้ก็คือของ ติดกับวัดนายลงของปู่รอดนะครับ ในพระนี่ก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ของหลวงพ่อฉาย ครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่ต้องมาดูกับเจ้าวาด ของหายากเหมือนกัน สงกรานต์ท่านไม่ได้ไปไหนก็ขอเชิญนะครับก็จะมี ที่วัดก็มีรดน้ำ ตามประเพณีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ พระมหาธาตุเจดีย์สิริมุนีมงคลนะครับ อดีตท่าน เจ้าวาดท่านก็ได้สร้างเอาไว้นะครับนี่เป็นพระบรมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ท่านใดมีความประสงค์จะมา กราบไหว้บูชาก็ได้นะครับที่นี่ อันนี้ก็คือศาลา ไหว้พระนะครับ ถ้าท่านใดจะมีความประสงค์มาไหว้พระ ก็มีนะครับ บริจาค ซื้อโลงศพทำบุญ นะครับ ก็มี วัดบางบำหรุนะครับ พิกัดวัดบางบำหรุ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครนะครับ หลังเซ็นทรัลปิ่นเกล้า อยู่หลังเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจจะมา ไหว้พระก็ เชิญได้นะครับสัปปายะมีต้นไม้ สวยงามร่มรื่น ติดบ้านผู้พันสัปเหร่อนะครับผู้พันสัปเหร่ออยู่ที่นี่ พาชม รอบวัดนะครับ อาภาพ มันทะเลาะกันนะครับเนี่ย ดูเถอะ ไม่ว่ามนุษย์สัตว์กล้าทะเลาะกันครับเนี่ย ดู ความสามัคคีไม่มีอยู่ที่เดียวกัน คงใครจะเป็น ลูกผัวเมียทะเลาะกัน อยู่ในวัดจะมีนก เยอะนะครับมันมาอาศัยอยู่ เพราะว่า ไม่มีใครทำร้ายเขาเขาก็มาอยู่ครับเยอะ ศาลาที่พักนะครับ ผู้พันสัปเหร่อไปนะมันก็คง ถ้าจะไม่มีเมรุก็คงจะไม่ใช่ผู้พันสัปเหร่อแล้วล่ะครับ อันนี้เมรุนะครับ ที่พึ่งสุดท้ายปลายทาง ของเราทุกคนนะครับนี่ศาลา ที่พักก่อน ที่พักก่อนก่อนจะทำพิธีทำสวยงามนะครับ เจ้าว่าท่านก็ไว้ ก็มี คติเตือนใจนะครับ เป็นมงคลชีวิตนะครับ บอกว่า ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุข สนุกไฉน เจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไป มือเปล่าเหมือนเจ้ามานะครับ นะครับทางสุดท้าย ก็ มาสู่ตรงนี้ นะครับ สำหรับผู้พันสัปเหร่อก็ ถ้ามีโอกาสดูแลพระคุณเจ้าเจ้าวาดท่านก็ให้มาดูแลตรงนี้แต่ปกติเขาจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ ผู้พันสัปเหร่อจะอยู่อีกวัดหนึ่งที่ถัดกันไปนี่นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสท่านเจ้าวาดท่าน ไว้วางใจแล้ว ก็มานะครับเคยมาช่วยท่านอยู่ บางคนก็สงสัย เอ๊ะ นี่เคยเห็นแต่ข้างหน้ามา อ่ะ จะพามาดูข้างหลังก็ได้นะ อาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ ครับ อาจจะไม่เคยเห็นนะครับนี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับอย่าไปคิดมากนะครับ เห็นข้างหน้าข้างหลังเพื่อ ลง เพื่อเป็น คติธรรมให้สำนึกสำเนียกนะครับ คนเรา อยู่ได้ไม่นาน เป็นของธรรมดาพวกผู้ทุกคน เกิดมาชาตินี้เพื่อ มาในโลกนี้ เพื่อ มาสร้างคุณงามความดี มาเติมพลังชีวิต แล้วก็จากไป ครับ ราชพฤกษ์นะครับ ด้านหลังสวยงาม ราชพฤกษ์หรือทางเหนือทางอีสานเรียกว่า คูนนะครับ เคยเข้าไปดูช่องผู้พันสัปเหร่อไหม YouTube อ่ะ เข้าไปดูนะ เป็นบทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม เพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ เป็นบทความสั้นๆ เนี่ยก็คือ ศาลาเที่ยงในธรรม นะครับ เชิญทำอะไรเชิญ พระอุโบสถด้านหลังนะครับ ด้านหลังพระอุโบสถ พระคุณเจ้ากำลังทำวัดเช้าอยู่ ผู้พันสัปเหร่อก็อยู่กับวัดกับวานะครับ บ้านปลายของชีวิต หลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว ก็มาช่วยพระคุณเจ้า ทำงาน แต่วัดแล้วแต่ท่านใช้ ขับรถมั่งพิมพ์หนังสือ ให้ท่านมั่งเพราะตอน เป็นทหาร ผู้พันสัปเหร่อเป็นทหารสารบัญ นะครับ สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย อยู่กรมกิจการพลเรือนทหารก็ พอดี ทำหนังสือพิมพ์หนังสือ พอได้ก็เลย มาช่วยท่านพิมพ์หนังสือ ก็ช่วยแรงพระสงฆ์องค์เจ้าได้ระดับหนึ่งนะครับ ใช้ความรู้ที่มีก็พอได้อยู่ ครับ เนี่ยพระคุณเจ้ากำลังสวดมนต์ แล้วเราไปดูที่ว่า เวลาท่านฉันข้าวแล้วเนี่ย ท่านจะต้องมาสวดมนต์นะครับ เช้าเย็นนะ เพื่อจะ อุทิศบุญกุศลให้ญาติโยมที่ ใส่บาตรให้ท่านแล้วนะครับ ที่นี่ คือท่านจะมี กฎนะครับ ทุก ลูก
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ท่านสัปเหร่อ เป็นกิจวัตรของท่านนะครับที่นี้ทุกรูปทุกองค์หลังจากฉันเสร็จแล้ว ก็ต้องลงมา ทำวัดเช้านะครับ พิธีนี้ใครอาจจะไม่เห็นนี่คือ เขาเรียกว่าปลงอาบัตินะครับ เนี่ย นี่คือพิธีปลงอาบัติ โดยพระผู้น้อย จะต้องไปขอขมาพระผู้ใหญ่นะครับพิธี นี่นะครับ เรียกว่าขอขมา ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าขอขมา ขอโทษกันนะครับ ไม่ล่วงเกินกันถ้าล่วงเกินพระผู้น้อยก็ พระผู้ใหญ่ นะครับ การให้อภัยกันมีมาพระพุทธองค์เรา ได้ บัญญัติไว้แล้วนะครับ เคารพการตามอาวุโส ไม่ล่วงเกินกันนะครับทั้ง ด้วยกายวาจาใจเนี่ยสอนให้หมดเลย อันนี้คือญาติโยมนะครับก็จะมา เช้าก็มา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตรงนี้นะ หยุดตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อมีโอกาสถ้า มาอีกอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับบุคคลที่ท่านรักนะครับเพื่อเป็นธรรมทานต่อไป สัพพทานังธรรมทานังชินาตินะครับ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทานทั้งปวง ร้อนหลวงตา เนี่ยพระคุณเจ้าท่านก็จะอันนี้เสร็จท่านก็จะไปทำกิจธุระของท่านนะครับของใครของมัน เป็นไงครับพระครูเป็นไงบ้างครับ พระครูมีอะไรจะฝากถึง FC ของผู้พันสัปเหร่อบ้างไหมครับ สั้นๆได้ไหมครับสั้นๆสั้นๆมีอะไรฝากให้ไหมตอนนี้มัน มีโควิดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ฝากหน่อยไหมครับ
ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรนะหลวงตานะ ท่านพระครูเป็นพระอาวุโสที่นี่นะครับ คือ ท่านว่าไม่เป็นไรนะครับสู้ๆ ขอบคุณครับสวัสดีครับ